สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เร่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 ครัววราพรหรือว่าพอลล่าค่ะ ลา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 นี่ค่ะ อบไก่อบไก่นะทุกคนแต่แล้ววันนี้สามีทำไม่กินแต่เราจะตำส้มตำ
See the chicken?
ชูชูชู ชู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  นี่ค่ะนี่ค่ะ อู้ นี่ยังไม่เซ็ตนะเดี๋ยวจะเซ็ตจะหมายเลขกันจ้ะทุกคนโอเค โอ้ยชู รอติดตามค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะตำส้มตำกินกับไก่อบค่ะทุกคน มาเตรียมกันเลยค่ะ ตำส้มตำ ลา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  ลาลาลา มาตำส้มตำกันทุกคนนะ อากาดำลำดับแรก ลำดับแรกก็ใส่น้ำปึ้งก็เรียกใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะทุกคนนะ มือไม่ฮัดตำ นะ นี่ นี่ มือไม่ฮัดตำนะคะ มือไม่ฮัดตำตามด้วยพริกซี แล้วก็กระเทียมค่ะทุกคน แล้วก็ตำค่ะทุกคน ตำส้มตำ วันนี้ร้อยแล้วทุกคนเออ ตำส้มตำนะจ๊ะเม็ดนะเซ้ย พริกแดงผสมพริกเขียว นะคะหน้าตาจะปันปืนปันปลือ เล่นะคะวันนี้ตำว่าโคราบี้นะคะนี่นะ นี่นะคะ แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตามด้วย มาโต๊ะกันเลยทุกคน แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ น้ำปลาร้ายี่ห้อหนองโพดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะหมากหน่อย หมากเซฟหมากหน่อยเซฟหน่อยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะทุกคน ใส่หมาก ใส่หมากนัวหมากใส่หน่อยนัวหน่อยนะทุกคนนะนี่นะ อู้ ครึ่งหนึ่งพอ <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวปุ่มล้นมัดนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยมะนาว ตามด้วยมะนาวจ้าแป๊บนึงนะคะมะนาวค่ะ นี่ค่ะมะนาว ใส่ลงไปเลย นะคะ มะนาวจ้า ใส่ลงไปเลย โอ้ นี่นะคะ โอ้ เรียบร้อยค่ะ <laughs> แค่นั้นเองง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีกุ้งสดด้วยนะจ๊ะนี่นะก็คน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  น้ำ แล้วก็เดี๋ยวมะเขือเทศใส่ทีหลังนะคะ โคราบี นี่ ซับ คือไม่ต้องก็เรียกอะไรอะชิ้นหยะไม่บางแล้วก็ ไม่ย่อยนะคะ ก็เหมือนเราซับมะละกอและเหมือนกัน นะคะก็ประมาณนี้ เหมือนซับมะละกอเหมือนซับโลโก เหมือนกันเลยไอ้นี่วิธีของเราเองนะคะเนี่ยซับประมาณนี้ ซับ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 วันนี้ก็คือจ่ายวัวหนึ่งนะทุกคนนะ จ่ายวัวหนึ่งก็ซับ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  ก็เรียกเตื้อ ตัด เนี่ยซับประมาณนี้ นะทุกคน ตอนเรียกว่าไม่ทำคลิปแล้วแหละ ก็เห็น อยู่โผล่ๆว่างๆก็เลย ทำคลิปเล่นๆดีว่านะทุกคนนะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะจบคลิปนี้วัวโคราบี้จ้า เอามาเต้นมาลาโกพอมาลาโกเพ่งมากเลยเวลาสั่ง ถึงเวลาสั่งกาบางทีก็กินไม่หมดหน่วยหนึ่งอันนะลูกหนึ่งอัน ก็เลยแบบว่าหนาวบางทีก็เลยเสียดายเพราะมันแพงมากเลย นะทุกคนนะ นี่ ซับลงไปเหมือนมะละกอแล้วค่ะ ซับเหมือนมะละกอ นี่นะ โอ้ หยิบขึ้นมาแล้วซับเหมือนมะละกอ นะคะ ทีนี้มะละกอมันแป้งก็ถ้าว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่ว่าเวลาซื้อมากินไม่หมดอากาศหนาว ก็เลยวันนี้อยากกินหัวโคราบีนะคะ ตำวันนี้ตำส้มตำใส่ปลาร้าแล้วก็กุ้งสดนะทุกคน นี่นะ หนึ่งลูกนะคะ โคราบี ก็เยอะอยู่นะลูกเดียว นี่ ก็ตำประมาณนี้นะทุกคนนะ เอามาทดแทนมะละกอนะทุกคน เอามาทดแทนมะละกอกินเยอะก็ไม่เปลือกับทุกคน เดี๋ยวแต่เรา ปกติก็จบเยอะๆอยู่เลย <laughs> โอเคจ้า แป๊บนึงนะคะ ล้างมือก่อน เรียบร้อยแล้ว เอาเทใส่ จานเลยค่ะทุกคน เทใส่จานเลยนะคะนี่นะ ใหญ่เลย นี่ นะคะเทลงไปเลย ลูกถุงลูกถุง <laughs> หัวโคราบีจ้า ทดแทนมะละกอนะคะทุกคน โรยหมา มันจะกรอบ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 นะคะเวลากินนะทุกคนนะนี่นะ สุดยอด นี่ทุกคน น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า ให้น้ำปลาร้ากระจาย นี่นะทุกคนนะ ตามด้วยวัวนี่ตัวเดียว นี่ radish นะคะ โอเคจ้า ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะมีไก่อบหน้าตาจะออกมาเป็นแผ่นเปลือตอนเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตายเลย โอเคฝากติดตามด้วยจ้า นี่นะเสร็จแล้ว นี่น่ากินไหมคะวัวโคราบี จูชูชูชูนะคะ โอเค โอ้ เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ไก่อบนะจ๊ะหน้าตาก็ตอนแต่เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้ยน่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวกินกับตำโคราบีนะทุกคนนะเนาะเรบิต แรงแล้วก็น้ำไหลไหลจวกจวกเลยทุกคน <laughs> นี่นะคะ ไปต่อกันเลยตัวเดียวนะคะ ไปรับประทานกันโอเคจ้า สวัสดีค่ะ ถึงเวลากินแล้วนะจ๊ะ นี่นะ โคราบีตำโคราบีใส่ปลาร้านะคะ แล้วก็ ไก่อบจ้า นี่ทุกคนน่ากินมาก สามีทำให้กินนะคะ ตามด้วยผักจ้ะ มีแตงกวา มี ก็เรียกอะไรนะพริกหยวกนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีแล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้ เรดิตนะคะหัวไชเท้าจ้าแต่เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้อีกพันหนึ่งนะจ้าทุกคน ทนไม่ได้แล้วต้องกินแหละทุกคนเออ นี่นะ เกย ข้างในเนื้อฉ่ำมากเลยทุกคน นี่ค่ะ <laughs> น่ากินหมา ลืมข้าวเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน มาทุกคน แต่จริงๆเราไม่กินข้าวก็ได้นะ เรดิ สุดยอด เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่เพิ่มข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวลืม กินข้าวนิดเดียวแต่แหล่ตำไอ้โคราบี้อ่ะ จานเยอะมากจะกินหมดไหมเดี๋ยวไปแล่กันทุกคน <laughs> นะคะ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ย แต่ร้อยมาโคราบี้ตำโคราบี้ทุกคนนี่ โคราบี้มันจะกรอบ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  นะ ร่อยมาก นี่ กินต่างวัวนะ มันก็จะกรอบมาก สุดยอด สุดยอดก้าวกันมากเลยทุกคน แล้วก็จาน นี่ โอ้ยหมา สุดไปเลย โอ้ยมาเอมมี่ มึงต้องเลิกคลิปนี้ สุดยอดเลยเอมมี่ มึงต้องคิดถึงผี รู้ไหมเพราะว่าผีมันตำจำตำมันมึงกินเนื้อสกสก <laughs> มึงต้องเลิกคลิปนี้นะ หืม My God baby Sehr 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 lecker. Ja. หรอยมากทุกคน เคยอบของสามีใช่ไหมล่ะเขาตำสุดยอดเลย คือเมื่อวานนะเขาตำให้กินใช่ไหมล่ะ ก็เลยลองกินกับของเขาก็ลองกินของเขาแต่เขาตำแต่ปกติไม่เคยตำนะ ก็ลองเล่นี่ซื้อหนองมาปันนี้เลยนะ แล้วก็มาอบนะคะ ก็คือลองกินเรียกว่าติดใจเลยทุกคน ก็เลยวันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อหนองมาให้เขาตำลาว สุดยอดเลยเขาตำกินหรอยมากปรุงไม่แจ๋เลยมากมายนี่ก็จะมีส่วนผสม ของเขาอะนะแต่ก็หรอยมาก แล้วก็เนี่ยตำไอ้โคราบีใส่กุ้งสดนะทุกคนนะ แล้วก็กินกับไอ้หัวเรดิตนี่สีแดงๆ แล้วก็มีกะหล่ำนิดหน่อย แล้วก็นี่ค่ะ หรอยมากมันเข้ากันหมดเลยทุกคนหรอยมากนี่ โคราบีพอตำกับน้ำปลาร้าแล้วมันจะข้าว มันจะโรยถ้าสมมติว่าคนชอบกินนะนะ จะโรยว่ามะละกอแล้ว รสชาติมันน้ำปลาร้ามันจะข้าวข้างในหัวโคราบีอะทุกคนหรอยมาก หรอยมาก แต่คนตำมันก็คือ เราไม่รู้นะว่าต้องตำเป็นปลือแต่เนี่ย คือพอเราอยู่ไปอยู่ไปนะที่เยอรมันก็จะรู้มาเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะมาไอ้นี่เองงั้นมาตกแต่งมาสั้นหน้าตำหมกเองงั้นนะนี่โรยมากทุกคนเนอะโรยมากนี่ มันจะกรอบ อันนี้ก็กรอบ ร้อยมาก อร่อย ปันเบื่อฝากติดตามด้วยนะคลิปนี้ต้องเล่ ตามหัวโคราบี้ใช้กุ้งสด กินกับเรดิตนะคะ แล้วก็ พริกหวาน แต่นี่มันเป็นก็คือปั่นเหล็กนะคะ นี่นะ พริกหวานกินสดก็ร้อย แล้วก็เอาไปลวกก็ร้อยนะทุกคนนะ สุดยอด แล้วก็ไก่อบ แล้วก็มีข้าวนิดหน่อยนะคะ สุดยอดมื้อนี้ ต้องยกหัวแม่มือความดีกับตัวเองกับสามีนะคะ Baby, vielen Dank für heute นะคะ โอเคฝากติดตามพอลล่าพาเพลินละด้วยนะคะ แล้วก็ มาดามพอลล่าใน Facebook นะจ๊ะทุกคน อย่าลืมฝากติดตามนะ ไม่มีอะไรมาคลิป ดูสบายสบายเพลินๆนะทุกคนนะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ทีนี้ก็ 4 ทุ่ม 15 4 ทุ่ม 15แล้วเพิ่งจะได้กินข้าววันนี้ <laughs> กินดึกมาก โอเคพนันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพอลล่านะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนรวยรวยร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ